นี่ไงให้ฟิกนี่ไงไปเดินงานให้นี่ไอฟิกไปเดินงานหา
ใช่ เดินงานอะไร
ฟิกไปเดิน
สายฟ้าหน่อย
อยากตีอะพี่ผมไม่ชอบพี่นาพี่อะ
โอ้ไม่ได้ละหนึ่งถ้าเอาเขาพูดคำนี้แล้วมึงเรียกเขาไปสภาแล้วเนี่ยแล้วมึงไปพูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะกูบอกก่อน
ซื้อได้ไหม พี่ฟ้า
อะไรแบ็คว่าไงน้อง
พี่ฟ้ามันหัวหมอเว้ย ซื้อไม่ติดหรอกซื้อพี่ฟ้า
มึงเพิ่งขายมัน
ทำไมจะซื้อไม่ติดอ่ะ เห็นชอบไปเรียกเก็บแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งละ 5M 10M อะไรอย่างเงี้ย ไอเรียกเก็บไม่เป็นไรหรอก ไอเรื่องที่แบบว่า ตีได้หมด ของไม่มีกูก็จะเล่น กูมีของตลอดอะไรอย่างเงี้ยอยากลองดูเฉย
อืม อืม ตอนมีข้าวไหมอ่ะทำหิวข้าว
ๆอดทนไว้ก่อน ตอนไม่มีเหมือนกัน
อดทนไว้ก่อนเหรอ
ใช่ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ผมเอายาแป๊บนึง
นั่นก็ยกเลยนั่นก็ยกเลย
บอกว่าผม
รอแป๊บนะ
ไม่ชอบพี่เล
โอเค
นั่นก็ยกไป
โอ้
ไอ้ไรรั่วอะไรเนี่ย
เยส
รีวายรีวายเอา
ซันเซ็ตเหรอพี่ ฮะ
น้องเอายาให้หน่อย
ตอนไปด้วยนะ
โอ้ย
ได้ได้เดี๋ยวพี่ต้อนไปไอ้บอสก็ได้นะ
ขึ้นข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟิกฟิกฟิกมานี่หน่อยฟิก
ผมเปิดไม่ได้อะ เอายาให้หน่อยพี่
เดินไปเลยเดินไปเลยพี่เดินไปเลยหน้าตู้มีคนอยู่แล้ว
ไม่ อ๋อเขาแจกอยู่เหรอ
ใช่
แล้วเอาชื่อตอนเข้าบ้านยังอ่ะ เต็มเต็มเอาชื่อตอน
ว่าไงเอาเลย
เดี๋ยว พี่ผมยังอยู่บ้านหลังนู่นอยู่เลยมันไม่ได้เดี๋ยวผมจัดการก่อนคืนนี้
อ๋อ
ต้องเป็นพรุ่งนี้
โอเคไม่ได้อ่ะปะปะปะ
เอ้า เก็บไอ้ดอกนี่หว่า
กินแล้วก็ตบด้วยทีบีด
ยาวิ่งเที่ยวแค่หนึ่งนะ
915 915น้อง ก็ไม่เอาอะไรเลยเอาแค่ยา
ขอบคุณครับ
เอาแค่ยากับ AD ขาด AD เขาแจกคนเท่าไหร่อะน้อง
พี่ขาดเท่าไหร่
พี่มีอยู่3อะ
เลขอะไรพี่
เลข915ต้องเอามาคืนด้วยใช่ปะ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
AD ด้วยนะพี่
ใช่ใช่เกาะไม่เอา เพนไม่เอา ขอบคุณครับ เออดีเว้ยมัน เกาะอะไร แม่งไม่ต้องคืน ของมีเนาะ
เป็นไร
อะไรอ่ะใช่หรือเปล่า
นี่ไงให้ฟิกนี่ไงไปเดินงานให้นี่ไง
ใช่ เดิน
ไอฟิกไป
ให้
งานอะไร
เดินงานหาสายฟ้าหน่อยดิ
ฟิกไปเดิน
เดี๋ยวไปกัน
เนี่ยถ้าเป็นไอ้ฟ้ามึงจะพูดว่าไง
โหลพี่ฟ้าโหลโหลโหล พี่
ว่าไงฟิก
คือ อยากตีอะพี่ผมไม่ชอบขี้หน้าพี่อะ
โอ้ไม่ได้ละหนึ่ง
เอาอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าเอาเขาพูดคำนี้แล้วมึงเรียกเขาไปสภาแล้ว เนี่ยแล้วมึงไปพูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะกูบอกก่อน
ผมจะซื้อเรื่อง หรอกซื้อคน
แต่มีเป็นคัน
ดีกว่า
รถเกียร์แปด
อะไรนะ
ไม่นะพี่ฟ้าผมก็เคารพไงเพราะว่าผมก็รู้จักไงแต่ถ้าเรื่องต้อง
เอ๊ะแล้วพี่ยังไงนะเฮ้ยมึงนี่พี่
เดี๋ยวกูถามเอ้ยไอเจฟส่งมาละ
ซื้อคนในแก๊งเนี่ย คนในแก๊งเขาอะ
ทำไมอ่ะ
รู้แล้วว่าทื่อหมดนะ
แบบซื้อเรื่องคนในแก๊งเขาว่าไม่ต้องไปซื้อพี่ฟ้าซื้อพี่
ของรีวาย
อะไรแบ็คว่าไงน้อง
ฟ้า พี่ฟ้ามันหัวหมอเว้ย ซื้อไม่ติดหรอกซื้อพี่ฟ้า
มึงเพิ่งขายวันนี้ถูกปะ
ทำไมจะซื้อไม่ติดอ่ะ
ชวนเอาให้พี่ก็ชวนพี่ฟ้าไปปล้นว่ะแค่นั้นแหละแล้วก็มาปล้นแก๊งตัวเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันถึงจะบอกตอนธนาคาร
แล้วก็ฟอร์มไม่จับได้แค่นั้นแหละ
มัน มันไม่ปล้นมันจะปล้นยังไงมันไม่ปล้นกูก็บอกว่านี่ให้แก๊งหญิงล้วนเนี่ย MD หญิงเนี่ย
อ่ะ
ไปถามว่า อันนี้ใช่แก๊งเอ๊ะไม่บอกว่าพี่ชายคะพาไปจกแคปจกปูนหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยรถหน้าขับจะเอ๊ะรถแรงไหมอ่ะอันนี้รถร้านค้าหรือเปล่าหรืออะไรถ้าบอกว่ารถร้านค้าหรือรถประมูลอ่ะบอกว่าขอลองขับได้ไหมคะ
อ่ะ
พอดีอยาก
เขาไม่ให้ขับหรอก
ทำไมจะไม่ให้
อะไรก็เป็นคนนอกเขาไม่ให้ขับหรอกรถประมูลเขาอ่ะ
รถธรรมดาก็ได้คันไหนก็ได้กากๆเลยก็ได้ขับเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
เธอบอกว่าเธอลงไปจกแคปไหมเอ๊ะบอกแล้วก็ให้ผู้หญิงอะพูดว่าเธอลงไปจกเลยเดี๋ยว เฝ้าดูโจรให้อะไรก็ได้หรือว่าเราให้ลงไปจกพร้อมกันอะแต่ไม่ต้องจกอะ
ฮะ
แล้วก็ขับรถออกมาเลยอะแบบกวนส้นตีนอะแล้วเอารถมาให้เราอะ
ไอ
แค่นั้นแค่นั้นพอ
อืม สวยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
แล้วทำไม
มันจะไม่จบอะไรฟิปมาแซด
ตอนไม่ให้คนไปดัก ที่จุดเลยล่ะ
อืมโอ
จุดจบแคปอ่ะ
อือหือซ้ำ
เออแล้วก็
เออ
มึงจะอวดฉลาดกันใช่ไหมนี่
แต่มันล็อกรถแหละถ้างั้นอะผมว่านะ
จะอวดฉลาดกันเนี่ย
เอาไม่แน่นะคนจบแคปไม่ค่อยล็อกรถหรอก
มึงว่ามันโง่เนี่ยนี่ ฮิโรชิอ่ะมันถ้ามันไม่โง่ถ้ามันโง่มันคงไม่
พี่ตามแล้วหนึ่งเนี่ยปล้นง่ายเลย
อื
อะไร
กูบอกแล้วว่าอย่า
ม
พี่จะปล้นพี่เหรอ
บอกพี่เกต
ก็เคยปล้นมาแล้ว
ฮิโรชิมันฉลาด
คือทางออกมันคิดง่ายๆเลยนะเนี่ย
จริง จริงพี่แม่งฉลาดไม่เอา
ใช่
รถเฉี่ยวไงไปขับรถเฉี่ยว
ง่ายโพเทคหมดยังโพเทคหมดยัง โพเทคหมดยัง
โปรเทค โปรเทคไม่รู้หมดยัง
ถ้ายังไม่หมดมันก็ไอ้นี่แหละแต่ถ้าเกิดโพเทคหมดแล้วเดี๋ยวค่อยหาซื้อก็ได้ติดง่ายอยู่ถ้าโพเทคหมดอะ
แล้วต้องพูดไหนพี่แจ็คเนี่ย
แต่ระหว่างนี้มันก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่
พี่ตามเหม็นอะไรอ่ะ
เหม็น เหมือนคนไม่อาบน้ำ
โอ้โหแถวนี้มีคนไม่อาบน้ำด้วยเหรอ
ก็จะไปอาบ
เอ้ารออะไร
มันว่าจะไปอาบเดือนหน้า
<laughs>
ไปอาบไหม
ไม่เอาอ่ะเน่าอ่ะ
อืม
เปิดออกมาแบบโอ้โหอึบอ่ะ ไม่ไหวนะเดี๋ยวอาบ
เอ้ย แต่
อันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ย
น้ำเดือนหน้าน่ะ อ่ะเปิดมาโอ้โห
ขออยู่บนรถเลยแม่งแกงกูมีแต่คนเลือนๆเต็ม
อาบน้ำเดือนหน้า
อันนี้ของใครเนี่ย ฮัลโหล
พี่ตอสช่วง
ของตอน
ว่าไง
อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมึงวันนี้มึงออกมึงโอนได้ข่าวว่าโอน
นี้พี่ซัมลดน้ำหนักด้วยนะ
อะไร
หัวบ้าน
ฮัลโหลอันนี้ใครครับใครครับ
ใครเรียนบอก
ใช่ไหมใช่ไหม
เหม็นฟิกว่ะเหม็น
กูเองเพื่อนยกโซดโอ้โหลืม
เหม็นปาก
อ๋อยกซนเหรอ
กันแล้ว
ช่วงนี้
ลืม
อ๋อ
ลดน้ำหนัก
กันแล้ว
โทษโทษโทษ
ด้วยดิ
เหรอ
โทษ
ได้ข่าวอ่ะโอ้โห
แม่ อะไร
จำเสียงไม่ได้เพื่อนจำเสียงไม่ได้
ไอฟิกแฟนมึงเหรอ
ใช่ครับ
ลืมเสียงกูได้ไงวะเพื่อน
พิมพ์ไปกับป้าเลย
ใช่ครับ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เป็นแฟนกัน
อยู่บ้านไดมอนด์เฮดอยู่บ้านไดมอนด์เฮดกำลังไปเล่นในนี่
แล้วรถของทีม
นี่ป่ะ
เอาดอก
อ่ะ
นะ
บ้านเหรออ้าว
ตัวรี
อืม
สรุปว่ามึงเข้าแก๊งกันเหรอเพื่อน
ใช่
เอาว่างเสร็จ airdrop แล้วมาคุย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ก็มา
กันหน่อยเด้อ
เรื่องอะไร
ไงเดี๋ยวเรา
โอ้ คุยกันความคิดถึงไม่ได้เลยคือแบบว่าเข้าแก๊งใหม่คือต้องห่างเหินเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่กูอยู่กับแก๊งเขาแล้วกูก็ต้องเต็มที่แต่ถ้ากูยังอะไรอาวรณ์อยู่มันเหมือนไม่ให้เกียรติเขาไง
ได้ได้โอเคไม่เป็นไรเพื่อนก็โชคดีกับสิ่งที่เป็นนะเพื่อนนะ
ครับ
อย่าลืมใช้หนี้ด้วยเด้อ
โอ้โหได้เลยเพื่อนได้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 
โอเคโอเคโอเค
นึกว่าแต่ลืมแล้ว
เพื่อนเรื่องเนี้ย
หึ
ไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอกคิดถึงเสมอเรื่องเนี้ย
อืมไอ้ฟ้าน่ะแบบมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงมา
หน้าแลน เจอไหน
มา มึงอยู่ไหนนะ
อยู่หน้าแลนอยู่หน้าแลน
มันคุมยากเว้ยพี่มันแรงจริงแต่แบบหน้ามันเยอะอย่างเดียวเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไป
แอร์ดอกบ้านใช่ไหม
มีเอ้ยฮัลโหลมีเบอร์รีวายไหมมีเบอร์รีวายไหม
ใช่พี่ตอสต้องไปดอกบ้าน แต่พี่ตอ
แป๊บหนึ่ง
จะขอเบอร์รีวาย
สไปบ้านพันแซนเนี่ย
นะพี่
มาขึ้นมาขึ้น
ไม่เอาจะไปดูต่อจะไปดูต่อต่อติ๊กมา
พี่ตอสเล่นบ้านไหนนะ
เล่นบ้านรีวายไอยอยู่กับรีวายอะเบอร์รีวายเบอร์อะไร
บ้านพันแซน
ไปจะไปแล้วกับต่อ
น่าจะรวมตรงสภาพี่ตรง
2082
สภา
อ่าโอเคครับ
ปล่อยฟิกต่อฟิกไม่ปล่อยเนี่ย
อะไรเนี่ยเอ้ยอะไร
ไอฟิกนั่นแหละสวยครับ
ใครมันเหม็นเฮียอะไรวะ
<laughs>